ตายหนึ่งนะสะพานตายหนึ่งกูย่นนะกูย่นไปทางหมุนนะ
ตายตายพี่
หมุนอีกตัวหนึ่งหมุนอีกตัวหนึ่ง
หมุนหมุนเข้าพี่
เหลือหมุนเหลือหมุนเหลือหมุนหนึ่ง
ตายตายตาย
เหลืออีกตัวหนึ่ง
ห้องใหญ่มาตาย
อ่าเจนมานี่มานี่มารวมนี่มารวมนี่เป็น เล่นเล่นนี่ อยู่นี่แหละอยู่นี่ วางบีวางบี
Bomb has been planted.
ไม่ต้องลงล่างเล่นที่เดียว เออวางแก้ระเบิดไปแก้ระเบิดไป แก้ระเบิดเลย ระเบิดกัน ไอ้เหี้ยเอ้ยลงมาข้างล่างเฉยเลย
สารเรา
กูก็ล็อกหน้าต่างเอง
Bomb defused.
ไอ้เหี้ย
กูยิงล็อกหน้าต่างหนีไฟเลยมันไม่กล้าออกไอ้ออกล่างไม่
Mission success.
เนี่ยเห็นไหมกู้ระเบิดเรียงไม่ต้องวิ่งไปหาเขาเดี๋ยวเขาวิ่งมาให้เรายิง
Okay, let's go.
เราเหลือเยอะนะ
อืมใครหลุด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 
ยิงหน่อยนะ
สะพานหนึ่งนะใจเย็นนะ สะพานสองใจเย็น แต่ไม่กล้ามา ระวังหมุนเยอะด้วย
ยอมห้องใหญ่
กูย่นย่นย่นสะพานหนีนะ หมุนกี่ตัว
ถอยมาถอยมา ถอยมาพี่ ตายตาย
มันโยกสะพานตัวหนึ่งนะเดี๋ยวกูนี่ก่อน
ซอยหนึ่งซอยหนึ่ง
สะพานตาย
ห้องใหญ่ตาย
ถอย ถอยกลางถอยกลาง
เพื่อนไม่แจ้งกูประมวลไม่ทันนะเว้ย
เนี่ย
ถอยเข้าเลยถอยเข้า
Double kill.
ถอยจะท้าย
ซอยท้ายป่ะ
เอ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 
เข้าเอเหรอ
เอครับ
ไม่ได้
กลางจัดกลางกลางกลาง
ไม่วางว่ะ วางบีอ่ะยังมาอยู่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 ห้องเล็ก
Bomb has been planted.
เสียดายเสียงฟังไม่รู้เรื่องเลย
Bomb defused.
กูกำลังจับสมาธิกับหูฟังกูด้วยมึงเข้าใจไหมตอนเนี้ยคือ
Mission success.
คือมันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไงสำหรับกูเนี่ยในความรู้สึกอะ
All right, let's move out.
<laughs> วิ่งตามเพื่อนเอาถ้าศูนย์เปอร์เซ็นต์อ่ะ
Headshot.
กูหนีหมุนนะกูหนีหมุนนะ
ครับผม
หมุนเล่นลงดูด้านล่างได้ไม่จำ
ซอยมา
มามา
บ้านหนึ่งหมุนหนึ่ง
ซอยซอยซอย ซอยอีกตัว
ซอยอย่าแช่ซอยอย่าแช่อ่ะซอยระวัง
อะไรเดี๋ยวบ้าง
เจ็บแล้วเจ็บแล้วตัว
เอาซอยก่อนเบนเบนช่วยซอยก่อน
ซอยด้วย
อ่ะเจนเล็กลงเล็กเข้าสวยสวยสวยใจเย็น
ใหญ่ใหญ่
เออสวยเกือบแล้วเกือบแล้ว
เหี้ยเกือบแล้ว
กูเกือบไม่ใช่เกือบแพ้แล้วเมื่อกี้ <laughs>
เกือบแล้วกูเนี่ย Okay, let's go. ไม่รอดไอ้สัตว์ไอ้สายเก็บแล้วไอ้สัตว์
เอ้ยมันรอบนี้มันไม่มันไม่โหดแปลกๆวะ
ซอยโดน
สวยสวย
ที่ผมเนี่ยเขาเรียกอะไรวะ
หลุมเปล่า
ห้องใหญ่คนหนึ่งนะห้องใหญ่
ระวังเอ้ยหน้าบ้านเป็นตัวหนึ่ง หน้าบ้านตาย
Double kill.
ตัวนี้อยู่ไหน
ห้องใหญ่ห้องใหญ่
ไงไหนวะ
Blue team win.
ห้องใหญ่คือตรงนั้นแหละ